โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี เซิร์ฟเวอร์โกดันนะสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยก็เซิร์ฟก็เป็นแนวปืนไม่ตรงนะครับทุกคน แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยนะ ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ โอเค มาเข้ากันที่โปรโมชั่นกันก่อนดีกว่านะครับ โปรโมชั่นเนี่ยจะมีเป็น ห้าสิบ บาทนะครับ จะได้มีดกับกระเป๋าเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าบวกสถานะหรือเปล่านะทุกคน แต่ผมคิดว่าน่าจะบวกแหละ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเซตเก้าสิบนะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับ ตัวละครมีสองราคานะมี ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ เติม สามร้อย บาทรับชื่อไทยฟรีนะสำหรับเซิร์ฟนี้ โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นอัตราการเติม เอส เอส ก็คือนั่นแหละ คือเป็นเซตห้าร้อยนะครับ มีเป็นเซตห้าร้อย เอส เอส นะ แล้วก็จะมี สาม เอส หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย เออ เรียกอย่างนี้แล้วกัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รวมถึงตัวละครด้วยนะครับ ราคาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็อันในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นเขาเล่นกันนะ ก็คือแอดมินเขาแจกมาบวกกับผมนะครับ ก็เลยเละเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนทีมงานของผู้เล่นทางบ้านเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> ก็คือแบบเยอะเกินอ่ะ <laughs> เออ มันตี้กันทั้งเซิร์ฟอ่ะ ผมกับไปกับน้องสองคนก็ยังไม่ไหวเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างมันสวนหัวไม่ได้นะครับ คือมันปืนมันไม่ตรงนะครับ คือแบบเราเล็งหัวแล้วแหละ แต่ปืนมันกระสุนกระจาย ทุกคนก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาน้อง
นี่ไงตัวนั่งอ่ะตัวนั่งอยู่ผมอย่าเพิ่ง
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว เอาดิเอาดิ
อยากไล่ผมอะ
โอ้โอ้เฮียโดนเฮียอะไรวะเนี่ย
ตายแน่ จะตายอยู่ดีเรื่อยมันก็ลดเยอะนะ
เอาดิเอาดิ
ของมันไม่ได้
ตัวไหนเจ็บๆอ่ะพี่ไล่เลยเดี๋ยวผมซ้ำให้จะตายหนึ่งนี่แม่งถ้าเบิ้ล
ไอ้เฮียนี่เจ็บไอ้เฮียนี่เจ็บ
ถ้าเบิ้ลตัวเดียวกันผมว่ายังไงแม่งก็เจ็บพี่
โอ้โห
แม่งตัวเดียวกันอ่ะ
ไอ้เฮียจักตัวไหนเป็นตัวไหนวะ
อะไรอะไรบุญอะไรเฮ้ย
เดี๋ยวกูเอาพันห้ามาเล่นนะ ฮึบ
สักตัว
เซตกูจะหมดแล้วนะเซตเฮียเนี่ย
ผมตกว่ะ
มันไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
ตึกตึกอ้าตึกคอนยิงยิงยิงแม่งกันตึก
<laughs>
ตึกแบบพี่ไปเถอะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเล่นตึกมา
จะได้จุกได้จะได้จะได้อยู่ยาวๆหน่อย
<coughs>
พี่พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาดิ
กำลังเนี่ยกำลังวิ่งตามมึงเนี่ย
นี่นี่รอรอรอ รอรอมันนอนรอมันนอนรอมันมันนี่เรามองเรามองอย่าให้มันมองมันทำอะไร
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองมัน
ดูมันมองตลกเนี่ย
พี่ซัดกับตัวข้างบนอยู่เนี่ยเอาเลยยก เอาไปเลย เจ็บเจ็บเจ็บ ไปไหนแล้ววะ
มีพวกมา จะตายอาจแต่ตัวไปเลยอาจแต่ตัวเจ็บเหมือนกันพี่
ไม่เก่งแต่ว่าสองหนึ่ง
จะตายจะตาย
มากูลงปั๊บ
เชื่อใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ๆพี่อยากตายสวย
เฮ้ยสวย
เก็บปืนทำไมน้อง
เฮ้ยเฮียปืน
โดดแล้วจ้า
และปืนพี่ โดดแล้วจะหาอะไรน้อง
ไอ้เหี้ย
เอ็งเอ็งปลอมอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้นี่ โหเก็บทุกอย่างเลยอ่ะ
<coughs> มันเอาทุกอย่างเลยเหรอ
เพื่อนมึงไม่มี เพื่อนมึงไม่มีของเล่นจริงก็ดูทรง ดูมันกวนจัดอะเลย
รอดมารอดมารอดมา ตาย <laughs> กูยิงโดนหัวเม็ดเดียวตายไอ้เหี้ย
อะไรของมันวะเนี่ย
มันโดดจุกเยอะแล้วมันโดนพี่ยิงโดนหัวเม็ดเดียวตายไอ้สัตว์เอ้ย
รั่วเลย รั่วเลยเองอะ <laughs> เองรั่วเลยอะน้อง
เฮ้ยแสดงว่ายิงเข้าหัวเจ็บมากเลยนะ
เอาของไปเก็บมาพี่ปะ
เอาเก็บดิ
ตายมีอาการอุ้ยชิบหาย
กว่าจะลงได้ ตีหน่อยเพื่อนใครก็ได้
มีดมันแรงเหรอวะมันมันโดนมีดกูฟันแล้วมันแบบไอ้นี่มากเลยนะ
แตกแตก
โอเคครบเซต ปืน
สวยหวานด้วยดิ
ปาร์ตี้จะตายผม
พี่โดนเยอะมาก
ไปแล้ว
โหลเพื่อนตีหน่อยเพื่อน
ไม่เอา
ไหนอยู่ไหน
แต่กูแค่กดพับจอที่มึงตายแล้ว
ครับ
อะไรขอโทษ เอามึงตายเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นจะตายแล้ว
ข้างหลังพี่พี่พี่หลังไม้สิบนะหลังไม่หลังไม้เป็นสิบ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย ดีก็เหลือเซตนึงเหมือนกันน่ะ
ไปไว้น้อง
ระวังข้างหน้ามี
โอ้ย
อะไรยิง
จะตายบิ๊กบิ๊กตาย
อะไรยิงก็ยกมุดเลยเหรอ
ตายบิ๊กจะตาย
มันยังไม่มืดมันมันในนี่แล้วเออมันจะมืดแล้วแหละทุ่มนึงแล้ว
ตลก
จกจกพี่โดนจก
ตลอดดิ
ด้านบน
นี่นะ
โอ้ยเหี้ย
คือว่าเพราะว่าเพราะว่าข้างเพราะว่าผมจะพา
อันนี้ตัวพันห้าเดียเป็นวันเลยเหรอ
เพราะข้างบนก็มี
เจ็บเจ็บตาย
ตายตายโอ้
จริงตัวพันห้ายิงได้ถึงพรุ่งนี้ไม่ตายหรอก
ย
ตึกเหี้ยอะไรกูตายเป็นผักเป็นปลาเลยเหี้ย
อันนี้
เจ็บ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 มากเจ็บมากจกเจ็บมากไอตัวเนี้ย
ถามอยู่
ผมไม่อึดจังวะ
วิ่งสวนกระแสขึ้นไปแล้ว
เออ
แม่งอะไรวะเนี่ย
ระเบิดอะใครไม่รู้
เป็นอะไรวะมีดมันนี่ดิ
ระเบิดตู้มอะ
มาตึกนี้เว้ยมันมาตึกนี้กันละ
มาสิมาสิมาสิตึกไหนอะ ข้างหน้าตึกซัดเลย
โอ้โห โอ้ปืนไม่ตรงอ่ะ
จะตายแล้วพี่ตัวนั้นนะพี่ยิงตอนแรกอะ
ใครไม่รู้ว่าเพื่อนระเบิดตู้มเลยอะ solo player solo player
ใครบอกว่าตัวแดงไม่เจ็บพี่โดนซ้ำไม่เจ็บจัดเลยนะ นี่ถ้าไม่ได้เล่นตัวแดงเนี่ยผมว่าเราหลับเป็น
เออเอาเอาสตรีมเมอร์ก่อนเลย
เออโอเคโอเคได้เพื่อน
ผักเป็นปลาแล้วนะเนี่ย
รอเฮียอะไรโอ้ยจกช่วยพี่ด้วย
สตรีมเมอร์ขายอะ
โอเคเพื่อน
หยอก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 
ยิงอยู่
โอเคเพื่อนใช่เลยเพื่อน
สวนหน่อย
สวยแล้ว
มืดอะ
เฮ้ยแม่งแรงชิบหายเลยมีด
ไม่ดิเออ
ไม่รู้อ่ะเฮียหลอนกูหลอนมีดแล้วตอนเนี้ย
มันยังเย็นอยู่แต่ใกล้มืดแล้วเพื่อนได้อยู่
เฮ้ย
โอ้ โดนมีดฟันปุ๊บ
เป็นอะไร
ไอ้เหี้ยมีดแรงยังวะ
กูหลอน
มึงโดนมีดฟันตายเหรอ
โดนมีด ไม่ผมโดนมีดฟันแล้วอยู่ดีก็เลือดผมก็หายแล้วก็เหมือนเหมือนโดนเบิ้ลด้วยแหละ มันโดนเบิ้ลหลายกระบอกจัดเลยพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยน้อง
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเราโดนไล่อยู่เพื่อน เพื่อน
กำลังมาพี่ เอาเอาเอา ดี เอ็กซ์ ออกก็หลุดอะไรเนี่ย
สวนดิเพื่อนมึงสวนได้ดิเพื่อน
หลุดจัดตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะ
เต้เอากูเต้เอากูเต้ก๊อต
อยากจะมีอาการ อยากเจอกันนานนาน
โอ้โห
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาฮิตเซิร์ฟแนวมันยิงกันไม่
ตายตาย
แนวไม่ตรงนั่นเอง
สวยสวยเก่งมากเก่งมาก นี่ใครเก่งเท่าแล้ว
โอ้ยเฮีย แดกเหี้ยอะไรเข้าไปวะเนี่ยพวกเหี้ยเนี่ย
เหล็กพี่
<laughs> แดกเหล็กเหรอ
<laughs> แม่งแดกเหล็กกันนะมันแดก
ไอ้ฮันชนะชั้นชั้นหนึ่ง
ฉันรักเธอเปล่า
รักแม่มึงอ่ะ
โอ้
เฮ้ยโหนี่พ่อได้แม่เป็นเด็กไม่โตปะเนี่ย
หยอกหยอกเพื่อน
อ้าย
โอ้ห่วยไอ้เหี้ยสามตัวไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลยสี่ตัว
ตายสวยสวยเดี๋ยวผมไม่เก็บนะ ขอขอบอกเลย
แยกล่างได้
มาน้อง
คาถานารุโตะนินจา
เนื้อสามใช่ไหม
มีแต่เธอมีโอ้ยโอ้โห
เนี่ยเอาโล่แล้วกูหลุดนะไอ้เหี้ยกระเป๋าพี่ใส่ได้ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออตีที่อะไรอะ
ใส่ได้แล้ว
ฮะพี่ได้ใส่กระเป๋าปะ
วันออนวันป้า
กูถ้ากูใส่
โอ้โหไอ้เหี้ยมาเป็นสิบ
no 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 เอ้ยสองพันว่ะสองพันว่ะ
อยู่ไหนเล่นเล่นเล่นตัวก่อนพี่ไม่มา
ได้เหรอสองพันเหรอ
ยก
มาแล้วมาแล้วเตน เอาดิ
สองพันสองตัว
โอ้โหยิง
อึดอยู่นะสองพันอึดอยู่
เออตายกูตายกูตาย
อึดอยู่
ตายสวย
แล้วต้องเห็นไม่ไหว
ตายสวย
โอ้ยแรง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 
ไม่ไหว
แต่มารักได้นะ
แรงดิพันสองอะ
เกออกอีกอะ
หลัง เข้าไปแล้วตัวนึง เจ็บ มีแตงโมตาย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่มีใครไหวครับผมบอกเลยไม่มีใครไหวอะ
โอ้ย ยิงมันเข้าเปล่าวะ ตัวก็ถึก
นั่นแหละ
ไปก่อนแล้วใครอยู่ไหวอะ
มันไม่ไหวหรอกถ้ามาสองถ้ามาสองเซตมันไม่ไหวหรอก
ไอ้ที่เราไม่มีสองพันเลยเหรอ
นี่โกงจัดเลยอะ สองพันอะ
เติมนี้มัน
อันนั้นอันนั้นเกิดใครอ่ะ
มันต้องวัดยังไงวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ตรงเลย
ต้องวัดประมาณเท่านี้
ต้องยิงกันอ่ะยิงหลอกล่อแล้วหลอก
ใกล้ๆเลย
ถ้าตัวลุงไม่ตายก็ให้มันรู้ไป
เยโด
พี่ชาย
ตกบาฟัก
โอ๊ย
รอมันมาก็ดิ
แต่เขาไปวันออนวันแหละ
อ่ะ
หลุด
วันทูทีเลยก็
ไอ้เหี้ยโลเลย
เอาน้อง ลุย มึงรับจี้ดิ
นี่โดนศึกหนัก
โอ้ยเหี้ย เกือบตายไอ้ยังกูเกือบตาย
ตาย
สักพักหมอ หมอหมอช่วยหมอ
ตายอีกหนึ่ง ตายไอ้ยี่ปืนแม่งแรงเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แม่งเวอร์เกินปืนแม่งบางที
แรงเอาเรื่องเหมือนกันนั่นน่ะ
เวอร์ก็เวอร์เลยอ่ะปืนอ่ะ
damage ห่างกันเป็นเป็นข้อ
มันสู้ไม่ได้
มึงเอาไปเก็บเลยเดี๋ยวพี่เล่นคนเดียวเอง
มันไม่เก็บเสร็จเราได้ไง มันหมิ่นเลยอ่ะ
มันหมิ่น
ดูถูกเกิน
มันหมิ่นเลยอ่ะ
แค่บางเสร็จแล้วกัน
เออไปไปเล่นเอสเอสไป
เนี่ยมันมองมันมองขึ้นมาข้างบนไง
มันมองข้ามอ่ะ
จริง
เอ้ยเอ้ยรอแป๊บ ผมไปเอาเซตมาก่อน
เฮ้ย
ปัญหาเดี๋ยวเอา
เป็นไร
ตัวเดียว
ปัญหา
เป็นไร
พอได้สองตัวพอเลย
ปัญหา
มันเก็บไปแล้วไอ้เหี้ยมันหลอก
โดนมันหลอกไง
ยังเหลือเซตหนึ่งเซตใครไม่รู้
สงสัยต้องเล่นแบบ
โอ้ยแอดน่าเบื่อ
คลิกขวาซูมยิงว่ะ
เสริมโดนยิงครับ
ถ้า เอ็มเคยิงยาก
เอาไม่ได้ถามนาย
เอาเลยตรงนั้นอะ
เฉลยอยากตอบอ่ะ
เดี๋ยวโทษเพื่อน
กดโล่ให้
เราเคยรักกันนะ
ทำไมตี้เหลือแค่นี้ครับ
<laughs> หนีกูดิพี่กูแรงเกินใช่ไหมล่ะ
แอสซินไม่นั่นเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
เอาดี
รออะไรอ่ะ
มึงก็ยิงพันห้าข้างบนดินอ่ะมันยิงกูเนี่ยยิงมันดิ
เฮ้ยยิงมันดิ
เออมึงยิงให้หน่อยยิงไม่เป็นเราไม่ฟันกันอย่างเดียว
เจ็บสวย ขึ้นมาชั้นสองบันไดแดงไม่ใช่บันไดกลาง
บ้านใครมีคอนเสิร์ต
มีมีมีเปิดเองเลย
หน้าพี่หน้าพี่น้อง
หน่อยตี้หน่อยก็หลุด
ชั้นห้า
เลขไหนเลขไหน
เลขสอง
คนไหนคนไหน
หัวตี้มันเลขห้าเลขห้าตี้ไหนแบบ
เอา ได้เพื่อนได้เพื่อน
อยู่ฝั่งหนึ่งพี่ เนี่ย ตก
ได้มีคนขึ้นมา
อยู่บัก
เลขห้าตี้หน่อยดิ
เออไม่เออตีไปแล้วรับดิ
ตีไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ยเมื่อวานยังไม่มีคนเล่นเลย
อ๋อเหรอโทษที
ตีแม่งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานยังไม่มีคนเล่นเลย
ข้างบนดี
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเสีย
รอเลยเพื่อน
เชื่อเชื่อเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ไอ้เหี้ยที่พูดแบบ
S S G O เขาบอก
แม่
ได้เพื่อน
ไปเอาเสร็จ
งโคตรตัดมุกอ่ะ
อะไรนะแอดมินจะแจกเซตสองพันให้คนละเซต
ชิบหายละ
ใช่เหรอ
จริงจริงแอดมิน
โอ้เขาบอกแจกให้ควายนะแต่คนจะไม่ได้
เว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เว้ย
แล้วหนึ่งปักฉลามครับไม้ภู
มาดิไม่ไม้พูผมเล่นไม้ไม้เบส
ดูดูดูไอ้จกมึงเห็นตรงนู้นไหม
ปักหลามครับอันเรียบ็อกซิ่งเข้าเลย
เฮ้ยใครยิงกันอยู่ข้างนอกอ่ะขอได้
ไอ้จกมันนัวกันอยู่ข้างนอกอ่ะ
มีได้รู้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ลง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 
เอ้ยเอ้ยกูยืนนอกเซฟ
เอา
โอ้แต่ตัวเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
มันอยู่ที่เดิมพี่
กูหลงมันเลยเนี่ย
แต่เขานั่งนึงกันอยู่อย่าส่วนอย่า
โอ้
<laughs>
ส่วน
เกาจมูกอยู่เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยกูไปก็ได้
ไม่พี่
เออ
เอ้ย
ไปไหนละ
เออไปยุ่งกับเขาทำไมวะ
เนี่ยวัดหนึ่งหนึ่งกับผมเนี่ยเดี๋ยวไปพ่องเนี่ยมัน มันกลัวพี่พามันเลยอยู่มันอยู่มันอยู่เลยมันอยู่เลยไม่นิ่งอ่ะ
ตีตีดิเลขเจ็ด
พี่มาแล้วเอา
จะตายจะตาย
ตาย
เฮ้ย
มันเลยอยู่ไม่นิ่งเลย
นี่มันอยู่มันอยู่ตรงนู้นเว้ยมันไปเล่นกันอยู่ข้างนอกเว้ย
ปืนสองพันมันแบบแรงกันอ่ะ
จริง
ไปไหน
มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
มันหนีกู เจ็บ ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยหลุดแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยหลุดอีกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เหี้ย
My friend
เอาพันห้าหน่อยดิ
กำลังไล่ใหม่ๆเลย
โอ้ยเอาดีแต่ไงหรอ
หลุดอีกแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยโดนโดนสามตัวไอ้สัตว์
อยู่ให้ได้พี่
เฮียที่ไหนดีเฮีย หมดไม่ได้แล้ว
มาให้ไวเลยมึงอ่ะ
เอเลขห้าเอ เลขสี่ตีดิ
ตีใครวะ
เฮียเฮีย
เข้ามาแล้วตีพี่นะ
ที่
ที่เลขหนึ่งครับเฮีย
จ้า
เลขหกอ่ะ
โอเค
ในพันในพันห้า
ให้ผมใช่ปะขอบใจมากแอด
ไม่เขาไม่ได้ให้คุณ
เฉลย
เขาบอกให้คุณขึ้นไปยิงเอาคุณอยู่ที่กับผมคุณต้องขึ้นไปยิงกับผมข้างบนไป
ไป
มาเร็ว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 ดี
แอดแอดแอดให้ผมใช่ปะล่ะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าหิวไปยิงข้างบนเร็ว
มาให้เรา
ไม่ไม่ไม่เป็น listen to me bro
ไม่เป็น listen to me bro เย็ดแม่มาแล้วเว้ย เริ่มมีศัพท์อังกฤษอังกฤษ
เฮ้ยอย่าลุมเขาดิ
เฮ้ยมันมีนี่มันมีสองพันโจ๊กมันมีสองพัน
ให้ใครอ่ะ
กี่คนอ่ะ
เอาไปคนละเซตคนละเซต
ถ้าคนเดียว
อ้าวคนละเซตเลยเหรอแอดมินให้สองพันคนละเซตเลยเหรอนะ
พี่รู้พี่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 เกิดมามาเชิญไอ้นับตี้นับตี้ไอ้เหี้ยกูเกิดข้างบนเฉยเลยดีนะพี่เกิดไปสัตว์กู
ไอ้มินพวกไอ้มินผมเพิ่งมาเล่นเมื่อวานไอ้มิน
เก็บเข้า
ใส่สามเลย
เก็บ
เอาสองพันมาน้องเอาสองพันมา
ไอ้มินผมเพิ่งเล่นเมื่อวานไอ้มินไอ้มินอะไรวะ
อย่าแย่งกันดิอย่าแย่งกันดิ
แย่งกันน้อง
เฮ้ยแบ่งแบ่งกันดีแบ่งกันดี
อย่าแย่งกันเด็กๆได้ทุกคนเด็ก
แบ่งกันดีเฮ้ยโอ้โหหิวอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
ไอ้มินไอ้มินโอไอ้มินเทเลยเทเลย
ไอ้เหี้ยแอดมินซ้ำให้คนละเซตเลยเหรอแล้วเราจะรอดเหรอวะ
ต่อต่อแถวทุกคน
ไหว
ถามจริงเหอะ
ต่อแถวต่อแถว
ตัวละครได้เปรียบได้เปรียบไปเหี้ยแล้วพี่
มารยาทหรือเปล่ามารยาท
โดนสามโดนสี่สามสี่กระบอกก็ล่วงอ่ะ
อะไรไม่เช็คเฉย
ไม่ไม่ตกใจตก
ไม่กูเช็คไงว่ามึงตายหรือยังเออตัวมึงตายแล้วไง
กูยืนอยู่เพื่อน
คุณดีจังเลย
ไปน้อง
แล้วเราพร้อมขึ้นกันยัง
ไปข้างบนเนี่ยมันให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอมันให้ทุกคนกูก็ไม่ไหวนะ
ลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลย
บันไดแดงจก ไปบันไดแดง
เล่นเล่นตรงบันไดแดงมาพี่
เออเล่นตรงบันไดแดงต้องหาเหลี่ยมเว้ยเราต้องหาเหลี่ยมไว้น้อง
ผู้กระทำบ้าง
อยากลองดูอ่ะว่าเจ็บขนาดไหน
ลั่นเลยไม่ใช่โดนเขาลวกก่อนตายหาหมดไม่เอาไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
ไม่มีใครมารวบเราได้
พี่มาดิพี่อยู่บันไดแดงแล้วเนี่ย
ขึ้นข้างบนเลยเหรอ
มึงมานี่ขึ้นดิเอาแม่ง
พี่เกอร์มาสวนหลังพี่เกอร์มาดิไปไหนมึงอุ้ยเจ็บเจ็บเออไม่ไหวป่ะพี่เกอร์
ไหวไหวไห
วยากไหวยากไหวยากอยู่
ไหวมันขึ้นมาไม่ได้หรอก
จะไปทำไมมันเล่นข้างบนอ่ะมันกระโดดไม่ได้
เก็บแล้วครับพี่ชาย
ก็เจ็ด
มันขึ้นมาเหรอ
ไม่ขึ้นมาไม่ได้
เอาแม่งจริง
ยกเว้นมี
เออมันจะขึ้นด่านฟ้าเอ้ย
ไม่ขึ้น เล่นกัน
เหี้ยใครตายคนแรกหมาเนี่ย
เออตอนแรกหมา
ไอโดนแล้วล่ะ
มันบวกกันเหรอ
เก่าเมากูจี
มาลงมา
ตัวน็อกปี้ตัวน็อกปี้
ไอ้คิดว่าเก่าเข้ามาเนี่ย
เยโดแฟน
เออมันโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
โอ้โหมันเล่นชั้นแรกกัน
พี่เกอร์พี่เกอร์พี่เกอร์มารอดักหัวดีกว่าพี่เล่นหมดดักหัว
มาดิบันไดกลางบันไดกลางมา
เล่นรวบผมว่าไหว
โอ้โห
ค้างค้างอย่างเงี้ยกำลังนัวเลย
มึงดูดิแต่ละองค์มีเซต
แม่มีแม่มีกี่คนขออนุญาตดูเลย
มึงดูดิ
โอ้โหเป็นร้อย
เฮ้ยมีคนเกิดแล้ว
เฮ้ย
อ๋อหลุดว่ะ
ค้าง
เกิดในโซนปุ๊บไม่เท่าไหร่หรอก
ไอ้
เกิดนอกโซนแม่งไม่มี protect ได้เลยซวยเลย
มันถามว่ามึงไม่ค้างเหรอวะกูก็หลุดไปพร้อมพวกมึงเนี่ย
มีคนเข้ามานี่ตายแน่นอนเพื่อน
แต่ใครเข้าได้เข้าก่อนนี้
มันเกิดในโซนกันหมดไว้โจก
อยากรู้ตัวว่าผมเกิดในโซน
กูสามมาก่อนไอ้เหี้ย
ด้วยผมเลยผมอยู่ประมาณชั้นหนึ่งอะชั้นสองอะชั้นสอง
ใครมันยิงเซิร์ฟวะ
วิ่งตามหลังพี่
อืม
ตีแล้วตีแล้ว
มันมันชื่อเด็กเชื่อแชมป์เด็กเชื่อแชมป์ยิงเซิร์ฟ
ไอ้ไม่ยิงเซิร์ฟวะ
นั่นไงกูเกิดจริงๆด้วยกูเกิดบันไดแดงเฉยเลยงงเลยมันเกิดปะเนี่ย
ตีแล้ว
อ้าวชิบหายพี่เกิด
อะไร
ผิดตี้เหรอต้นผมรับผิดตี้
ออกตีไหมอ่ะ
มันบอกว่าออกตีไหมอ่ะมันเอากูแล้ว
มามามา
มันจะเอากูแล้ว
ชั้นไหน
ตีแล้ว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 
สองมาจะแตกสองมาจะตายสองมาตาย
เติบเติบ
โดนกูหนึ่งชุด
ห้าแตกหนึ่ง
หนึ่งเม็ดหนึ่งเซต
หน้าผมจะตายหน้าผมจะตาย
อุ้ยพี่โดนเก็บก่อนเดี๋ยวพี่ขอไปเก็บก่อนน้อง
ได้ได้ได้พี่
เฮ้ยมึงออกตียังเนี่ย
ตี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 
โอ้โหกูเก็บเสร็จแล้วกูรู้มาน้องพี่มาแล้ว
ตัวพันห้า
ข้างบนมีพันห้ากี่ตัว
เป็นสิบ
มันมันหนีจุกขึ้นแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยกลับแล้วไม่ขึ้นไปแล้ว
เลขเลข
ชั้นห้ามีตัวเดียวตอนเนี้ย
มาแล้วขึ้นมาแล้วฟันเวทใจ
แตกแตกรวบตึงเราเขาเรียกรวบตึง
โอ้ย
เก็บหัวพี่
เราเล่น
มามา
ไม่เอา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาในกลาง
ปิ๊กหลัง
มาในกลาง
ชนะเราชนะมันเยอะมันเยอะเราชนะเลย
เจ๊ตาย
ไม่ไม่ไม่กูเล่น
หาบวกนกหา
ปาดไอ้น้องคนเรามันต้องปาด
นกเก้าว่ะ
กูซัดเลยอ่ะไม่ปาด
เอาเลย
ซัดเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกูซัดเลยตายตายแน่
มึงซัดใครเนี่ย
กูซัดเลย
เจ็บเจ็บ
ซัดที่เลย
เออมันเอาก็หันให้มันเอาทำไม
กูซัดเลยแล้วกูยิงแบบคนละครึ่งอ่ะ
คนละครึ่งอะไรคือคนละครึ่งหลังหลังหลังจกหลัง
เจ็บไปโบ
จะตายพี่จะตายพี่เอาสามสามหนึ่ง
เจ็บ
สองสอง
หลัง
สองสอง
กูมืดโบตัวท้ายเนี่ยตัวเนี้ย
ขอยากนะบอกเลย
โอ้ไอ้เหี้ย
มันปิดห้องผมมายิงยิงยิง
มาแล้ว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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยมันปิดห้องผม
ยิงอยู่ยิงอยู่เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่จะปิดห้องกู
จกโอ้โหจก
เพื่อไอ้ที่มันมาเป็นสิบเลยพี่
คือมันเยอะเกิน
ญาติที่มาปะเนี่ย ญาติที่มาปะเนี่ย
ไม่รู้มา
ไหวยากจัดเลยพี่เกอร์
มาน้องพี่เซตสุดท้ายละ <coughs> พี่เซตสุดท้ายละพี่ไม่เหลือละ
พี่อย่าขึ้นมาพี่รอรอมาได้ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยพ่อมึงอะอะไรวะเนี่ย
ลงมาชั้นนึงผมลงมา
มันมันโลบักกู
โอ้โหกูไม่เล่น
Forget what they doing, keep on.